สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการมองโลกเห็นธรรมค่ะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ คนเราก็อยากที่จะประสบความสำเร็จและมีความสุขในชีวิต ซึ่งบางคนก็แสวงหาวิธีการต่างๆ ด้วยตนเอง ขณะเดียวกันค่ะ ก็พึ่งพาคนรอบข้าง หรือว่าคนที่มีประสบการณ์อาบน้ำร้อนมาก่อน หรือว่าผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ คอยช่วยเป็นไกด์หรือว่าเป็นโค้ชในการดำเนินชีวิตนะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะคำว่า Life Coach ก็คือผู้ที่ให้คำแนะนำปรึกษาเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตให้กับคนที่ต้องการประสบความสำเร็จและก็มีความสุขก็เกิดขึ้นเป็นอาชีพหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ รายการมองโลกเห็นธรรมของเราก็จะมาคุยกันในตอนสุดยอดไลฟ์โค้ชค่ะ ซึ่งเนื้อหารายการวันนี้นะคะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรากลับมาพบกันค่ะ
ก่อนจะรู้จักว่าสุดยอดไลฟ์โค้ชเป็นใคร ต้องรู้จักคำว่าโค้ชกันก่อน ในอดีตคำนี้มาจากรากศัพท์ของคำว่าคนกุมบังเหียน หมายถึงการพาคนจากจุดหนึ่งไปถึงจุดหมายปลายทางที่ผู้โดยสารจะเป็นคนกำหนดเอง ต่อมาในระยะหลังๆ คำว่าโค้ชถูกนำมาใช้กับศาสตร์ด้านกีฬามากขึ้น มีการประยุกต์กับศาสตร์อื่นๆ เช่น ด้านธุรกิจ ด้านการค้นหาเป้าหมายในชีวิต เกิดเป็นโค้ชหลากหลายประเภท ไลฟ์โค้ชก็นับเป็นอาชีพของ coaching ประเภทหนึ่ง พจนานุกรมฉบับออกฟอร์ดได้ให้คำจำกัดความของคำว่าไลฟ์โค้ชหรือโค้ชชีวิตไว้ว่า ไลฟ์โค้ชคือบุคคลที่ทำหน้าที่แนะนำและสนับสนุนลูกค้าในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาชีพหรือความท้าทายส่วนตัว หมายถึงผู้ที่มีศาสตร์ในการไกด์แนวทางคน และคอยเป็นที่ปรึกษาให้เห็นถึงวิธีการแก้ไขปัญหาและการไปสู่เป้าหมายของชีวิต โค้ชจะไม่มีสิทธิในการบอกหรือแนะนำให้คนอื่นทำตามความคิดของตัวเองแต่อย่างใด แต่โค้ชจะทำหน้าที่เสมือนกระจกเงาสะท้อนตัวตนและวิธีการแก้ไขปัญหาให้คนส่อง ไลฟ์โค้ชจึงมีหน้าที่ตอบโจทย์สะท้อนปัญหาของชีวิตในการแก้ไขปัญหาของแต่ละบุคคล ในต่างประเทศอาชีพนี้เป็นที่นิยมกันมากในหมู่ภาคธุรกิจ ถึงขนาดนิตยสาร Forbes ได้เคยรายงานไว้เมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมาว่า อาชีพนี้คือหนึ่งในอาชีพทำเงินตัวเลขหกหลักที่เติบโตเร็วที่สุดอาชีพหนึ่ง เป็นอาชีพอิสระที่รายได้ดี ได้รับการยอมรับจากคนที่เชื่อถือ และได้ช่วยเหลือผู้คน อย่างไรก็ดีไลฟ์โค้ชก็เหมือนกับอาชีพอื่นๆในสังคม ที่ยังคงมีทั้งคนที่เข้ามาด้วยใจรัก และคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์แอบแฝง คนไทยเราจำเป็นต้องมีไลฟ์โค้ชหรือไม่ ในเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนได้ดีที่สุดแล้ว แต่ทำไมคนเรายังต้องเสียเงินเสียทองไปเชื่อคำพูดประดิษฐ์ประดอยของไลฟ์โค้ช พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นสุดยอดไลฟ์โค้ชจริงหรือไม่อย่างไร ติดตามคำตอบได้ในมองโลกเห็นธรรมวันนี้
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะ ตอนสุดยอดไลฟ์โค้ชค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับพระอาจารย์วิทยากรนะคะ ก็คือพระมหาสุภเกียรติสุภกิตติโกเจ้าของนามปากกากวีวันค่ะ และพระจรัสหิตะนันโท เจ้าของเพจ Facebook เรื่องของหลวงพี่นะคะ ซึ่งทุกท่านก็คงจะคุ้นเคยกันดีค่ะสำหรับวันนี้ก็กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
ค่ะพระอาจารย์คะวันนี้เราก็นะคะมาคุยกันในเรื่องของไลฟ์โค้ชซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันสำหรับคนที่ต้องการจะหาวิธีลัดในการประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ พระอาจารย์สุภเกียรติคะคำว่าไลฟ์โค้ชเนี่ยเราได้ยินมาสักพักใหญ่แล้ว อยากจะแต่ว่าก็ความเข้าใจเนี่ยก็ยังไม่ได้มีมากเกี่ยวกับคำว่าไลฟ์โค้ชเนี่ยค่ะอยากจะขอพระอาจารย์ได้ พูดถึงที่มาที่ไปหรือความหมายของคำว่าไลฟ์โค้ชหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงคะ
เจริญพรสำหรับไลฟ์โค้ชที่เราเคยได้ยินกัน โดยเฉพาะเป็น
ค่ะ
ที่เรียกว่าฮิตมากในปัจจุบันนี้นะฮะคือ
ค่ะ
คนที่เขามีหน้าที่คอยแนะนำเทคนิควิธีการใช้ชีวิต หรือว่าวิธีการแก้ไขปัญหาในชีวิตให้กับคนในยุคปัจจุบันฮะซึ่งหลายๆคนที่เป็นไลฟ์โค้ชก็จะมีการไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาหรือว่า
ค่ะ
เรื่องมนุษยศาสตร์เพื่อที่จะมาสอนในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ หรือการแก้ไขปรับปรุงพัฒนาตัวเอง รวมทั้งการอยู่ร่วมกันในสังคม เพื่อที่จะพัฒนาตัวของผู้ที่ไป เ, เรียนกับไลฟ์โค้ชเนี่ยให้สามารถประสบความสำเร็จได้ตามหลักการแนวคิดหรือวิธีการที่ไลฟ์โค้ชนั้นๆได้เรียนมา
ค่ะ ค่ะทีนี้ค่ะพระอาจารย์คะคำว่า Life Coach เนี่ยเขาก็จะมีแยกย่อยใช่ไหมคะคือหมายถึงว่าเป็นด้านต่างๆเฉพาะมากขึ้นในปัจจุบันทีเนี้ยถ้าอย่างสมัยก่อนค่ะพระอาจารย์ที่ยังไม่มีคำนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยอ่ะจริงๆแล้วหมายถึงว่าคนเราเนี่ยก็มี Life Coach ตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะเพราะว่าการการที่เป็นไลฟ์โค้ชก็คือชื่อก็บอกว่า life แปลว่าชีวิตใช่ไหมฮะโค้ชก็คือการแนะนำทีนี้เรามาดูแยกตามคำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
life ก็คือการใช้ชีวิตใช่ไหมฮะโค้ชคือการแนะนำวิธีการใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในฐานะโค้ชเนี่ย ถ้า วิเคราะห์ตามภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะเขาจะไม่ใช่คนที่จะมีความรู้ความสามารถเรื่องนั้นชัดเจนขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าในเมื่อเทียบกันกับ
ค่ะ
ที่ปรึกษาในรูปแบบอื่นนะที่ปรึกษาในโลกนี้แบ่งหลักๆได้ประมาณสี่ประเภทนะฮะประเภทที่หนึ่งก็คือโค้ชก็คือเอ่อมองดู
ค่ะ ค่ะ
วิเคราะห์ศักยภาพของผู้ที่จะไปโค้ชว่าเขาขาดเหลืออะไรต้องเพิ่มเติมอะไรต้องฝึกอะไรนะครับอันที่สองก็คือพวก
ค่ะ อืม
counselor นะครับก็คือเป็นการมา
ค่ะ
เอ่อปรึกษาอาจจะใช้วิธีการถามเพื่อให้คนที่มาปรึกษาเนี่ยได้มาระบายหรือว่าได้มาสะท้อนสิ่งที่ตัวเองคิด เพื่อที่จะกำหนดทิศทางการแก้ไขและพัฒนาไปนะครับอันที่สามก็คือเป็น
อืม
consultor นะครับ consultor นี่ก็คือเป็นคนที่มีความคร่ำวอดหรือว่ามีความเป็น
ค่ะ
expert ในเรื่องนั้นๆ
ค่ะ
แล้วก็มาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาต่อยอด
อืม ค่ะ
และสุดท้ายก็คือ trainer trainer นี้ก็คือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
ค่ะ
พัฒนาตัวเองมาถึงจุดที่ดีมากๆ และเมื่อมีคนมาปรึกษาก็จะถ่ายทอดวิธีการไปสู่ความสำเร็จเนี่ยให้กับคนคนนั้น ดังนั้นคำว่าโค้ชเนี่ยจึงเป็นลักษณะของการแนะนำเพื่อเอาสิ่งที่มีอยู่เดิมของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปต่อยอดให้มันดีขึ้นฮะ
อืม ค่ะ ทีนี้พระอาจารย์คะ ถ้าสมมุติว่าเรา เรามองค่ะในการใช้ชีวิตเนี่ย จริง ๆ แล้วพระอาจารย์จรัสคิดว่าคนเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีไลฟ์โคชไหมคะ?
อืมถ้าถามว่าในในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยคนเราเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมีไลฟ์โค้ชหรือไม่เนี่ยหลวงพี่มองว่าจำเป็นนะเพราะว่าตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยเราก็ต้องมีคนคอยอบรมสั่งสอน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับ ก็คือมีพ่อมีแม่นะเป็นเบื้องต้นในการสั่งสอนเราตั้งแต่เด็กพอโตขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยเราก็มีครูบาอาจารย์นะครับที่คอยสั่งสอนอยู่ในสถานศึกษาตั้งแต่ประถมจนกระทั่งจบมหาวิทยาลัย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีไลฟ์โค้ชหรือไม่หลวงพี่ว่าช่วงแรกของชีวิตเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีไลฟ์โค้ชนะแต่พอเราเรียนจบปุ๊บเนี่ยพอเรามีโยนิโสมนสิการมีความคิดเนี่ยเขาเรียกมีความคิดเป็นของตัวเองหรือว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะได้แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีก็ได้เราสามารถที่จะนำความรู้ต่างๆที่เราศึกษาเนี่ยมาวิเคราะห์มาแยกแยะแล้วก็นำมาสร้างผลงานเป็นของตัวเองสร้างความสำเร็จเป็นของตนเองได้
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ทีนี้พระอาจารย์คะ ถ้าอย่างไลฟ์โคชปัจจุบันเนี่ย คือทุกคนพอพูดถึงคำนี้ก็คิดว่าจะต้องแบบเสียตังค์ในการที่จะไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอฟังพระอาจารย์จรัสพูดเนี่ย จริงๆแล้วไลฟ์โค้ชอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คือให้ความรู้เราฟรีๆตั้งแต่เราเกิดมาใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้พระอาจารย์คิดว่าสมมติว่าไลฟ์โค้ชที่ดีเนี่ยค่ะ ที่ที่เราจะไปให้ขอคำแนะนำปรึกษาหรือให้เขามาแนะนำการใช้ชีวิตให้กับเราเนี่ย ไลฟ์ที่ไลฟ์โค้ชที่ดีค่ะ จะต้องแบบมีคุณสมบัติหรือว่ามีลักษณะอย่างไรคะที่เราจะสังเกตได้
คนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะฮะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมีหลักการอยู่สองหลักการ
ค่ะ
หลักการที่หนึ่งก็คือเป็นมีโยนิโสมนสิการ ก็คือสามารถคิดทบทวนไตร่ตรองพิจารณาด้วยตัวเอง ถ้าเป็นพูดภาษาสมัยใหม่ก็คือมี critical thinking นะครับมีความคิดที่สามารถจัดสรรข้อมูลได้อย่างดีในรูปแบบที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สองก็คือมีปรโตโฆศัพท์หรือว่ามีกัลยาณมิตร ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ คนในยุคปัจจุบันเรียกว่าไลฟ์โค้ชก็คือเป็นกัลยาณมิตรมาคอยแนะนำ
ค่ะ อืม
เมื่อกี้ถามว่า
ค่ะแล้วอ่า
เราจะ
คุณสมบัติที่ดีของคนที่จะอ่า
เราจะดูว่าคุณสมบัติที่ดีของไลฟ์โค้ชเนี่ยคือ หนึ่ง เราก็ต้องย้อนกลับมาดูเราไปหาไลฟ์โค้ชเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มี critical thinking ที่เหมาะสม
อืม
หรือว่ายังไม่มั่นใจใน critical thinking ของตัวเอง
ค่ะ
เราก็ต้องไปพิไปพิจารณาดูว่าคนที่เราจะไปปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์โค้ชไม่ว่าจะเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์เป็น counselor หรือว่าเป็น consultant เนี่ย
ค่ะ
คนเหล่านี้เนี่ยมี critical thinking หรือเปล่า เขาประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง
อืม
แล้วก็สิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำตรงกันหรือเปล่า
ค่ะ
และหลักคิดของเขาเนี่ยอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเป็นไลฟ์โค้ชที่พูดเก่งมากค่ะ
ค่ะ
ชี้นำชักชวนทำให้คนเนี่ยคล้อยตามเนี่ยเยอะมาก แต่ว่าหลักการในการพิจารณาข้อมูลของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะมาพิจารณาอะไร
อืม
ให้เราแยกให้ออกว่าข้อมูลที่เราได้
ค่ะ
จากไลฟ์โค้ชหรือคนอื่นเนี่ยหรือว่าข้อมูลที่เรามีเองก็ตามเนี่ยแยกให้ออกว่าอะไรคือ fact
อืม
อะไรคือ emotion
ค่ะ
ถ้าเราแยก fact ได้หรือความเป็นจริงได้ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ วิเคราะห์ให้มันถูกแล้วจัดสรรจัดลำดับความสำคัญแล้วก็ประเมินค่าได้เนี่ยโอเค แล้วอะไรเป็น emotion ไอ้ส่วนที่เป็น emotion เนี่ยน่าสนใจ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ทุกวันนี้คนเราตีกันทะเลาะกัน หรือแม้กระทั่งไปเชื่อความชุดความคิดที่คนอื่นเขาใส่มาให้ ก็เพราะว่าเขาใส่ความเป็น
ค่ะ
emotion เนี่ยเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นอยากจะหาไลฟ์โค้ชที่ดีต้องไปดูว่าเขาให้หลักคุณยังไง
อืม
เขาให้หลักที่เป็น
อืม
fact คุณยังไงบ้าง
ค่ะ
ส่วน emotion ที่เขาจะมา build ให้คุณพัฒนาตัวเองเนี่ยคุณก็ต้องดูตามความเหมาะสมว่าคุณ get point ตรงนั้นมากน้อยขนาดไหน
อืม
ซึ่งพอเป็นอย่างนี้เราจะสามารถหาไลฟ์โค้ชที่ดีเพื่อมาพัฒนาตัวเองได้
อืม ค่ะ พระอาจารย์คะ ทีนี้จุดที่พระอาจารย์บอกว่าเขามีความคิดที่ถูกต้องไหม คำ แล้วความคิดที่ถูกต้องเนี่ย คือต้องเป็นความคิดประมาณไหนคะ
ความคิดที่ถูกต้องก็ต้องย้อนกลับไปดูที่สัมมาทิฏฐิสิบ
อืมค่ะ
ว่า หลักการของสัมมาทิฏฐิสิบคือ คุณต้องเชื่อในการทำความดี
ค่ะ
คุณต้องเชื่อในผลของความชั่ว แล้วก็คุณต้องยอมรับในความสำเร็จของคนอื่น แล้วก็เชื่อมั่นว่ามีคนที่ประสบความสำเร็จจริง
อืม ค่ะ
หลักๆคือสามอย่างนี้ฮะ เพราะว่าถ้าคุณเชื่อในในความดีว่าทำดีได้ดี มันก็จะเป็นผลต่อมาเรื่อยๆว่าทานมีผลการเซ่นสรวงมีผลมารดาบิดามีคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าความชั่วมีผล
ค่ะ
คือหมายความว่าคุณเชื่อว่าการทำไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย คุณก็จะมีความ เอ่อเข้าใจต่อไปได้ว่าเฮ้ยเนี่ยสัตว์ผุดเกิดนรกสวรรค์มีจริง ชาติหน้ามีชาตินี้มี
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าคุณเชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จมีจริง แล้วเราก็ไปถึงตรงนั้นได้ เขากับเราไม่ได้ต่างกัน
ค่ะ
นั่นคุณก็จะสามารถพิจารณาต่อได้ว่าโอเค คนที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาตัวเอง จนหลุดพ้นจากสังสารวัฏจนหลุดพ้นจากปัญหาที่มีอยู่ในชีวิตในปัจจุบันเนี่ยมีจริงเราก็จะเชื่อมั่นในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
หรือเชื่อในพระอรหันต์ดังนั้นเนี่ย หลักๆ คือถ้าเขาเชื่อว่าการทำความดีย่อมได้ผลดี การทำความชั่วย่อมได้ผลชั่วและบุคคลที่ประสบความสำเร็จและเป็นแบบอย่างมีจริงให้เราได้เดินตาม
ค่ะ อืม
อันนี้คือหลักคิดที่ถูกต้องครับ
ค่ะ อืมค่ะสาธุค่ะพระอาจารย์จรัสคะอย่างพระอาจารย์มาบวชอย่างเงี้ยค่ะก็คืออาจจะมีต้นแบบหรือว่าบุคคลที่เป็นไอดอลทำให้เราแบบว่าอยากจะประพฤติปฏิบัติธรรมตามอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์มีเขาเรียกว่าต้นบุญต้นแบบหรือว่าไอดอลในใจยังไงบ้างคะ
จริงๆถ้าถามหลวงพี่ว่าหลวงพี่มีต้นแบบไหมแรกๆเนี่ยหลวงพี่ก็ยังไม่มีต้นแบบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหลวงพี่เนี่ยคือเขาเรียกว่าเคยบวชเป็นสามเณรมานะก็ได้ได้ศึกษาธรรมะได้ศึกษาคำสอนในพระพุทธศาสนาแต่ทีนี้เนี่ยไอ้คำสอนเหล่านั้นเนี่ยคือมันติดอยู่ในใจ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็มีได้เหรอคือเพราะว่าเราเนี่ยแต่ก่อนก็เป็นวัยรุ่นปกติไม่ได้สนใจในคำสอนพระพุทธศาสนาแต่พอได้มีโอกาสมาบวชไอ้ตรงจุดนั่นแหละมันทำให้ให้เราเนี่ยติดอยู่ในใจก็เลยอยากเข้ามาบวชเข้ามาศึกษาแต่พอมาศึกษาปุ๊บเนี่ยก็ได้ทำให้เห็นว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำให้เห็นไอไอดอลเนี่ยเป็นตัวเป็นตนชัดเจนนะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ก็คือมีเบื้องต้นนี่ก็คือมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ค่ะ
นะเป็นต้นแบบ
อืมค่ะ
ในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตในแบบสมณะพอเราศึกษาไปปุ๊บเนี่ยท่านก็สอนก็คำสอนในพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
มามามาสอนมาแบ่งปันเราก็ได้เห็นเราว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยต้นแบบของของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืมค่ะ
ก็คือเป็นพระองค์นี่แหละที่เป็นต้นแบบเป็นไอดอลในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตของเราเป็นตัวเป็นตนจริงๆนะไม่ว่าเราจะไม่ทันท่านแต่เราก็ยังมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยที่นำคำสอนของท่านเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติก็ทำให้เราเนี่ยได้เห็นต้นแบบก็คือตัวของท่าน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็มีหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาที่ที่กล่าวไว้ชัดเจนว่าคนเราเนี่ยจะเจริญได้เนี่ยก็คือต้องมีวุฒิธรรมสี่
อืมค่ะ
ก็คือธรรมเนี่ยที่จะทำให้เราเนี่ยเจริญก้าวหน้านะหนึ่งเนี่ยก็คือสัพปริสังเสวะสองสัทธรรมัสสวนะสามมีโยนิโสมนสิการสี่ธรรมานุธรรมปฏิปตินะ
ค่ะ
ข้อแรกเนี่ยก็คือหาครูดีให้ให้พบ
อืมค่ะ
เมื่อเราหาครูดีพบปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รับคำสอนดีๆก็คือตามมาด้วยข้อที่สองก็คือมีการศึกษาเรียนรู้เมื่อเราศึกษาเรียนรู้เนี่ยเราก็ต้องฟังคำครูเนี่ยให้ชัด
ค่ะ อืมค่ะ
พอเราฟังคำครูชัดปุ๊บเนี่ยก็ไปสู่กระบวนการที่สามก็คือเราต้องรู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะพิจารณาไตร่ตรองให้ดี
ค่ะ
ว่าคำสอนเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่าเราสามารถนำมาประพฤติปฏิบัติได้หรือไม่นะพอเราตรองคำครูแล้วปุ๊บเนี่ยก็นำมาสู่ข้อที่สี่ก็คือนำคำสอนเหล่านั้นเนี่ยลองมาประพฤติปฏิบัติกับเรา
ค่ะ ค่ะ
ให้เกิดผลสำเร็จก็คือทำตามครูให้ให้ครบเมื่อเราทำตามครบสี่ข้อนี้ปุ๊บเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยก็จะเจริญก้าวหน้า
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
พระอาจารย์ค่ะอย่างคำว่าตรองคำครูให้ชัดหรือการวิเคราะห์พิจารณาเนี่ยอย่างปัจจุบันค่ะคือคนที่เขา กระแสไลฟ์โค้ชมาแรงใช่ไหมคะแล้วคนก็จะตามกระแสกันไปแบบว่าใครดังใครดีก็จะไปฟังบางทีอาจจะ ขาดเรื่องของการพิจารณาไตร่ตรองตรงนี้ค่ะพระอาจารย์เรามีหลักยังไงคะในการที่จะพิจารณาเรื่องราวต่างๆที่เราได้ยินได้ฟังมาค่ะแล้วก็เลือกมาใช้จริงๆอะค่ะ
ก็คืออยากให้เรามองนี้ว่า เมื่อเราไปฟังคำใครเขามาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องดูพื้นฐานของคนที่ที่พูดก่อนว่าเขามีพื้นฐานเนี่ยในในการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
นะซึ่ง พื้นฐานเนี่ยพี่อยากให้มองสองข้อเป็นหลักนะข้อข้อแรกเนี่ยก็คือความความสำเร็จในชีวิตสองการเป็นต้นบุญต้นแบบด้านศีลธรรม
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ามีสองข้อข้อนี้เนี่ยหลวงพี่มองว่าคนนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อถือได้ นะ
ค่ะ
แล้วก็นำคำสอนเหล่านั้นเนี่ยลองมาประพฤติปฏิบัติดูถ้ามันสามารถเกิดขึ้นกับเราเนี่ยจริงแสดงว่าคำสอนนั้นเนี่ยใช้ได้เรายังไม่เชื่อเลยปุ๊บฟังปุ๊บเราเชื่อเนี่ยอันนี้ยังไม่เชื่อเราจะเชื่อก็ต่อเมื่อเราลงมือปฏิบัติแล้วก็เห็นผลตามที่เขาบอกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราถึงจะเชื่อได้
อืมค่ะทีนี้อย่างคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่หลวงพี่บอกว่าเป็นต้นบุญต้นแบบหรือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างในการดำเนินชีวิตสมณะของหลวงพี่อะค่ะจริงๆแล้วท่านสอนไว้ครอบคลุมทุกอย่างเลยแต่ว่า
ใช่
คนในปัจจุบันค่ะก็เหมือนยอมที่จะเสียเงินเสียทองเพื่อที่จะไปฟังไลฟ์โค้ชมากกว่าหรือว่าอาจจะมีการกระแสในเรื่องของไลฟ์โค้ชมาแรงกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะถามว่าทำไมคนถึงเลือกที่จะไปเสียเงินเสียทองตรงนั้นมากกว่าที่จะศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะหลวงพี่คิดเห็นยังไงคะ
หลวงพี่มองว่าไลฟ์โค้ชเนี่ย
ค่ะ
ก็เหมือนกับสำนักเรียนสำนักหนึ่งนะ
ค่ะ
เหมือนพุทธศาสนาก็เหมือนสำนักเรียนสำนักหนึ่ง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย เราจะไปเรียนโรงเรียนไหนเนี่ยเราก็แสดงว่าเราต้องศึกษาข้อมูลใช่ไหมว่าโรงเรียนนั้นเนี่ยมีดีอะไรเราถึงจะเมื่อเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยจะส่งลูกไปเรียนเราก็ต้องรู้ว่า
อื ม ค่ะ
ลูกของเราเนี่ยเหมาะกับโรงเรียนนี้หรือเปล่าโรงเรียนเนี่ยสอนเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ อืม
นะดังนั้นเนี่ยคนที่ไปเรียนกับ ไลฟ์โค้ชเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาว่าสอนอะไร
อืมค่ะอะ
ถ้าเขารู้ว่าสอนอะไรหลวงพี่เชื่อว่าเขาเนี่ยจะสนใจพระพุทธศาสนาเนี่ยมากยิ่งขึ้น
อ๋อค่ะนะคะนั่นก็น่าสนใจนะคะว่าในพระพุทธศาสนาสอนอะไรแล้วก็จะสามารถโคชชิ่งชีวิตของเราเนี่ยให้เอาไปใช้และประสบความสุขความสำเร็จได้จริงๆหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวในอีกช่วงหนึ่งนะคะในช่วงเห็นธรรมเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกันค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ